ทุกคนดอกไม้มันเขียนยังไงวะ ดอกไม้มันเขียนยังไงวะ แต่อย่าอย่า
เฉยเฉยปลดประตู
ข้างบนข้างบนข้างบน
เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะพี่แม็ก อันนี้คือพี่หล่อสุดแล้วใช่ไหม
ไหนเงินน่ะ
ต้องต้องถ่ายรูปแล้วจังหวะนี้ต้องถ่ายรูปแล้ว
ไหนเงินน่ะ
พี่หล่อสุดแล้วเหรอคะ
ใช่
พี่ถือดอกไม้แล้วก็คุกเข่าได้ไหมอ่ะเดี๋ยวหนูให้เลย
กำลังหาแหละ
ถือดอกไม้แล้วคุกเข่าหน่อยค่ะ ไปไปยืนไปยืนวิวสวยๆหน่อยดิยืนวิวสวยๆหน่อยมาดูมาดูพี่
กำลังหาแหละ วิวสวยๆนะวิวสวยๆนะ กำลังหาแหละว่ามันดอกไม้อันไหนนะ เขากำลังหาคุกเข่า
เร็วสิคะพี่แม็กงั้นห้าแสนไม่รอนะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
คุกแบบไหนอ่ะ
คุกเข่าแล้วถือดอกกุหลาบอ่ะ เจ๊ช่างกล้อง
แบบนึงสิมันหามุมไม่ได้
เดี๋ยวกันนะทำท่ากัน
ของเงินก่อนสิ เงินก่อนสิสองแสนห้า เงินสองแสนห้าก่อนสิ
ไม่พี่ถือกูถือกุหลาบก่อนสิแล้วก็นั่งคุกเข่าก่อนสิ
ไม่ก็เอาเงินก่อนเอาเงินก่อนสองแสนห้าไงงั้นไม่เอานะ
ไม่ก็พี่จะมาเป็นหมอใช่ไหมล่ะ
ก็สองแสนห้าก่อนไง
ก็พี่จะมาเป็นหมอหรือเปล่าล่ะ
เป็นก็สองแสนห้าก่อน
ไม่พี่ก็ถือกุหลาบก่อนไงแค่พี่ถือกุหลาบแล้วก็นั่งคุกเข่าอ่ะ
ถ้าบิดผมรอทั้งโรงพยาบาลนะผมบอกเลย
ค่ะ ไม่บิดหรอกค่ะพี่ เจ๊
อ่ะพร้อมยังนะ ชีส ได้แล้วได้แล้ว
เงินน่ะเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
แค่นี้เองเหรอไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
พี่ว่าเบอร์เกอร์สวยไหมคะ
สวยครับ
อีเจ๊เขาบอกว่าฉันสวยแหละ
จริงได้ยินเหมือนกัน
อืมเลขอะไรคะพี่บัญชีอะไรคะ
เลขหนึ่งครับ
ดีเขาพูดครับด้วยอ่ะ ต้องให้เขาอ้อนด้วยปะ
หนูให้ติปพี่ด้วยค่ะ
ได้สามแสนเองเอาเราคุยกันแล้วห้าแสนนี่
เอาพี่จะเอาห้าแสนหรอไหนพี่บอกสองแสนห้าเมื่อกี้
ใช่ ไม่ก็อีกสองห้าอีกสองแสนไง ขอบคุณครับที่ใช้บริการ
แล้วพี่พี่พี่จะมาเป็นเด็กไหมอ่ะเป็นเป็นเด็กเบอร์เกอร์ไหม
แล้วถ้าเป็นเด็กได้อะไรอีกอ่ะ
ก็พี่ถ้าพี่มาเป็นหมอพี่จะได้เงินเดือนเยอะกว่าคนอื่นเลยแหละ
ใช่เหรอ
โห
เดี๋ยวไปทำธุระ
ใช่
เรานี่
ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเป็นหมอ
เงินเดือนยังน้อยอยู่เลย
ไปทำธุระอะไรอ่ะพี่มีคนอื่นเหรอ
เรานอกใจนะแบบเนี้ยโอ้โหมาเต็มเลย
อุ๊ย
พี่มีคนอื่นเหรอ
เปล่า ไม่จะไปไม่จะไปคุยไอ้นี่โอ้ยจะไปคุยโอ้ย ฉีดยาเลย ฉีดยาเลย ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย
ตีมันตีมัน ตีมัน
เฮีย ลุง ลุงครับ
ว่าไงแป๊บนึง
สามหมื่นอะแค่นั้นจริงเหรอ
ข้าวมันไม่ได้เหรอเจ๊ เจ๊มึงไม่เล็งดีๆก่อนวะ
ถึงจะออกแกงแล้วแต่ฝีมือยังคงอยู่นะสาว
มันมัน ตอนมันยังมีสติมันบอกว่า อ่าทอไอโทรอสีเขียว
เขาขึ้นเคลียร์แล้วอะแสดงว่ามันก็เคลียร์หมดแล้วอะ
ใช่ใช่
ๆหมอฉีดยาหน่อย
น่าจะไม้กอล์ฟอ่ะ
หมอฉีดยาหน่อย
ผมไม่ใช่หมอ ไม่รู้ตอนมันยังมีสติมันบอกว่าไม้กอล์ฟ
มาเอาไป
อ่าเป็นโทรสีขาว
ฉีดยาหน่อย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 
โทรสีเขียว
มีคนสลบอยู่ข้างบนมีคนสลบอยู่ข้างบน หมอด้วย
อ่อนจังเลยอะ
ว่าไงเฮียขึ้นมา มีอะไร
ไม่ อยากรู้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หืม
อยากรู้เกิดอะไรขึ้นจะเสียสามหมื่นแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
คือคือคือเอาแบบไหนอ่ะ
เอาแบบ เอาสักความจริงสักเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะว่าทำไมถึงออก อยากรู้จริง เราก่อตั้งแก๊งนี้ขึ้นมาไม่ใช่เหรอทำไมถึงอยู่ๆมาออกเองอะ
อืมมันมีหลายเรื่องอะนะ คือคนในแก๊งมันก็อยากแบบ ใช้ชีวิตแบบว่า อืมอยากมีครอบครัวหรือว่า
อ่า
นู่นนี่นั่นเป็นสาเหตุนู่นนี่นั่นบางทีเราก็ใจร้ายกับคนในแก๊ง เข้าใจปะ
อือฮึอือฮึ
ก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาเพื่อให้แก๊งมันสบายใจกันมากขึ้น
อ๋อแล้วคือออกมาเพื่อที่จะไปจีบหมอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหาเงินไงเขาให้แต่งตัวเป็นนักศึกษาแต่งตัวให้หล่อๆแล้วก็แบบแล้วไอ้นี่ให้เขา
ไม่เกี่ยวใช่ไหม อ๋อ ใส่ชุดนักศึกษาไปหาหมอจะได้เงินอย่างนี้
ฝากเงินให้ฝากให้เบอร์เกอร์ด้วย
โอเค
อยู่ในโรงพยาบาล
โอเคถ้าถ้าตอบอย่างเงี้ยโอเคสามหมื่นที่เฮียเสียไปก็รู้สึกคุ้มค่าหน่อย อืม
เอามาให้ด้วยในโรงพยาบาลอ่ะ
โอเคโอเค
นั่นๆๆอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ เฮ้ยค้อนมีแสงเอ็ดเค
น้องด้วย
เลือดหายไปครึ่งนึงเพิ่งไปนอนโรงพยาบาลมา
ตีบวกได้ยังอ่ะ
ฮะ
ตีบวกได้ยัง
ยัง
โอ้โหเติมเลือด
ไหนเนี่ยค้อนอะไรอ่ะดูค้อนดิ
ไม่เกี่ยวด้วย
อันนี้ค้อนบวกอะไรอ่ะ
มันจะไม่เสร็จ
อันนี้ค้อนบวกอะไรอ่ะ เอามาดูดิค้อนบวกอะไรอ่ะ
สามวันนี้มันทำมาเล่นๆลายมันไม่สวย
เนี่ยเหรอบวกสามมันต้องมีแสงเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
มันมันเรืองแสง
คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ คุณตำรวจคุณตำรวจ ตำรวจ
เอาครับผม
ผมขอสบู่ก้อนหนึ่งสิครับ
ได้ครับลุง
ได้ครับได้
เลขหนึ่งครับ
อ่าสบู่มีเปล่า
เดี๋ยวไปซื้อให้ครับ
ลุงกระเป๋าอะไรไอ้เอาตังค์ไปไหม
ก็ได้ครับ
ลุงลุงกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าหนึ่ง
นี่ครับลุง
เฮ้ยบอสโนมขอตังค์ซื้อสบู่หน่อยสิขอขอสบู่ก้อนหนึ่ง
นี่ครับลุง
เจ้าสบู่ไม่มีสบู่เหรอเหี้ยไปซื้อ
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อครับรอให้แป๊บนึงครับลุง
ลุงจะไปข้าวกินด้วยเหรอ ลุงมีข้าวกินไหมครับ
ไม่มีครับ
เอาเอาข้าวไหม
เอาเลขหนึ่ง
โอเค
เลขหนึ่ง
ตอนนี้ถ้าผมช่วยตำรวจจับโจรนี้ได้เงินป่ะ
ต้องถามต้องถามผบถามผบเมงครับต้องถาม
เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปทั้งโคเคนมาให้เลย
โอ้โห
นี้ได้ป่ะ
อันนี้ถ้าส่งผบเมงน่าจะมีโอกาสได้รางวัล
ใช่ครับ
ถ้าผมเจอคนขายยาแล้วผมทุบมาให้ได้เลยใช่ไหม
ทุบไม่ได้ลุงไปทุบเขาไม่ได้
อ้าว
ทุบไม่ได้ทุบไม่ได้
อ้าวแล้วต้องทำยังไงอ่ะ
แต่ถ้าแจ้งตำรวจมาแบบมีรูปถ่ายแบบนี้อันนี้พอจะได้รางวัลครับพี่เมง
โอเคโอเคได้เลย
ครับผม อาจารย์ครับเฉยอยู่กาลาดครับ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
ครับผม
ไอเนี้ยใส่หน้ากากเนี่ย
ถอดหน้ากากหน่อยพ่อหนุ่ม
ถอดหน้ากากหน่อยครับ
เนี่ยมาถอดหน้ากากเนี่ย เห็นเป้าดูดิ จับสิต้องจับดิต้องจับดิ
เตือนก่อนครับลุง
เตือนเตือนก่อนครับลุงครับ
เอาแล้วเงินผมอ่ะพลเมืองดีนะผมโดนกระทืบแต่ทำไงอ่ะ
เดี๋ยว
พันหนึ่งพันหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ฮะ
เลขหนึ่ง
อ่าได้ได้ได้
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณมากครับ